แฟชั่นซีนวันนี้จะพาคุณมาฟินกันให้กระจาย กับคู่จิ้นซุปตาร์ณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน ที่ควงคู่หวานมาโพสท่าให้แฟนคลับได้ฟินเฟอร์ กับแฟชั่นเซ็ตนิตยสารสุดสัปดาห์ โดยแฟชั่นรับลมร้อนนี้มาภายใต้คอนเซปต์ Frame of Supermodel ซึ่งเสื้อผ้าในสไตล์ของญาญ่าจะเป็นแบบซัมเมอร์ที่มีโทนสี solid และก็ลายดอก เนื้อผ้าฝ้ายเบาๆสำหรับหน้าร้อน และหนุ่มหน้าใส สุดหล่อขวัญใจมหาชนอย่างณเดชน์เป็นสไตล์preppy นิดๆ กับแจ็คเก็ตเนื้อเบารับลมร้อน เรียกว่าเป็นสไตล์ in the mix ที่ทำให้แฟชั่นเซ็ตคู่นี้เนี่ยหวานแล้วก็ลงตัวสุดๆ แบบนี้เลยค่ะ
Jack it up.
<laughs> วันนี้นะคะ เรามาถ่ายหนังสือสุดสัปดาห์กันค่ะ
ครับผม
ซึ่งเล่มนี้นะคะจะลงขายวันที่ สิบหก เมษายนนี้ใช่ค่ะ
ใช่หลังสงกรานต์นะครับผมก็
อ่าฮะ
เอ่อทุกคนคงคลายร้อนกับที่บ้านกันแล้วนะครับ เราก็มาคลายร้อนกันกับ แฟชั่นเซ็ตน่ารักน่ารักครับกับสุดสัปดาห์ครับผมอืม
แฟชั่นเซ็ตของพวกเรา ใช่ค่ะ เซตนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าสีสันสดใส
ใช่
ต้อนรับซัมเมอร์กันค่ะ
ใช่เลยครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยค่ะปูม
นี่